นะครับ ในการชมถ้ำโพธิสัตว์นะครับ วันนี้ ไปตามลูกศรที่พระท่านบอกนะครับ เราก็มุ่งสู่ทาง นี้ไปกันต่อครับกันต่อว่า นี่ก็เป็นเถาวัลย์ครับ สวยงามมากๆเถาวัลย์ การไปสู่ถ้ำโพธิสัตว์แห่งนี้นะครับ ก็ข้ามไปนะครับเนาะข้ามไปเถาวัลย์ตรงนี้นะครับ ก็มุ่งสู่ถ้ำโพธิสัตว์นะครับ ก็มาตามลูกศรครับโอ้ตรงนี้สวยครับสวย มีรากไม้มี โอ้โห อลังการ สวยมากครับ สวยมากเลยครับ ตรงนี้ครับ ถ้ำโพธิสัตว์นะครับ โอ้โหสุดยอดครับ คุ้มเลยครับ คุ้มเลยครับมาครับ เอฟ ซี ท่านใดยังไม่เคยมาก็ หาเวลามานะครับ หาเวลามาครับถ้ำโพธิสัตว์แห่งนี้นะครับ ยังไม่ถึงไฮไลท์นะครับ พนาพาไป ดูด้านโน้นกันต่อนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนของ พาเยี่ยมชม ถ้ำโพธิสัตว์ตรงนี้นะครับ เราก็ตามลูกศรไปกันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าถ้ำ อะไรเนาะถ้ำจระเข้กินปลานะครับ มาดูถ้ำจระเข้กินปลาครับเป็นยังไงครับเนาะอันนี้ก็เดินเข้าไปนะครับ อันนี้คืออีกส่วนหนึ่งเนาะครับเนาะ ถ้ำจระเข้กินปลานะครับ เรามาเที่ยวชมถ้ำตรงนี้นะครับ ความสวยงามของถ้ำตรงนี้นะครับ เป็นอากาศโปร่งๆนะครับ ก็ไม่มีกลิ่นค้างคาวนะครับเนาะ แวะชม ถ้ำจระเข้กินปลากันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงครับเนาะก่อนที่จะไปถ้ำโพธิสัตว์นะครับเนาะอันนี้ถ้ำจระเข้กินปลา อันนี้รูปจระเข้เหรอ เป็นยังไงครับถ้ำจระเข้กินปลา อ๋อนี่เขาเป็นรูปจระเข้นะครับ ครับเกล็ดจระเข้นะครับเนาะ จระเข้กินปลาเหรอครับ จินตนาการมองยังไงนะครับ ในส่วนของจระเข้อ๋อรูปจระเข้ตรงนี้ครับ จระเข้กินปลาครับคาบปลาอยู่นะครับ ในส่วนของถ้ำตรงนี้นะครับถ้ำจระเข้ จระเข้กินปลาครับตัวจระเข้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ในส่วนของถ้ำจระเข้กินปลาครับ ครับประมาณนี้นะครับ ก็คงมาดูประมาณนี้นะครับเนาะ มีแป้งเยอะเลยครับตรงนี้หรือเป็นอะไรนะครับจระเข้กินปลาตรงนี้โอ้ย ครับ ไม่รู้ว่าลวดลายเขาเหมือนจระเข้หลายตัวเลยครับ ตรงถ้ำจระเข้กินปลาตรงนี้เนาะ เกล็ดก็เป็นเกล็ดปลาเกล็ดจระเข้จริงๆครับตรงนี้ครับ ในส่วนนี้ ถ้ำจระเข้กินปลานะครับเนาะ ก็พนาก็พยายามจะเล็งเนาะ รูปจระเข้ตรงไหนนะครับเนาะ ทางถ้ำก็ไม่ได้เขียนไว้นะครับเนาะเราก็ต้องจินตนาการว่า รูปตรงไหนเป็นจระเข้นะครับผมนี่ในส่วนของ ถ้ำจระเข้กินปลานะครับเดี๋ยวไปกันต่อครับผม